อ่าวันนี้สวัสดีครับ พบกับช่องวัยรุ่นเมกา Channel นะครับผม ก็สำหรับวันเออช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงโควิดก็ดูแลรักษาตัวกันด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง เสียงดังต่างๆในเครื่องยนต์นะครับ เสียงดัง ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ของผมเนี่ยจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่สัก สาม สามอย่างสี่อย่างนะครับ ก็คือ เสียงดังเนี่ย อาจจะเป็นผลเสียต่อเครื่องยนต์เราได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นตัวบอกสาเหตุนะครับว่า ส่วนไหนเสีย โดยคร่าวๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับรถตระกูล Honda นะครับ ที่ว่าเป็น ตระกูล roller ครับ กระเดื่อง roller จะมีปัญหาเมื่อทำ cam เอ่อ cam องศาสูงนะครับ รถแต่งหรือรถที่ใช้งานหนักๆ จะมีเสียงดังแบบ ดัง ก็แก๊กก็แก๊กนิดเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ไม่เชิงดังดังแบบ ก้านดังอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันดังได้ยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เราให้ดูของเดิมที่ว่ามัน มันไม่ดังก่อนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกระเดื่องของ Honda Icon Honda Scoopy Honda Honda Click ไม่แน่ใจว่า Click เป็น roller ไหม นะครับ ตัวนี้จะเป็น roller นะครับ มันจะเป็นลูกปืนภายใน นะครับ เป็นลูกปืนภายใน ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ตรงลูกปืนตัวนี้นะครับ อันนี้ยังเป็นสภาพที่ดีอยู่ เขย่าจะไม่มีเสียงเลย อ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ แสดงว่ายังแน่นอยู่ แล้วก็หมุนลื่นอยู่นะครับ ส่วนตัวที่ทำให้เสียงดังได้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ของเป็น เป็นของ Honda เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ ดูนะครับ อ่า เราสามารถมองเห็นลูกปืนปีกนกข้างในได้เลย เปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ แต่ชิด ชิดเลยนะ ชิดเลยไม่เห็นเลย ส่วนเจ้าตัวนี้ เนี่ยเราขยับอย่างเงี้ย ก็คือ มันจะเกิดระยะห่างนะครับ เนื่องจาก ตัวกระเดื่องตัวเนี้ย เคยใส่กับแคมยก ห้าจุดแปด นะ ห้าจุดแปด แล้ว มันเป็นระยะที่กดกดเยอะมาก และใส่สปริงวาล์วที่แข็งนะครับ มันจะทำให้ลูกปืนตัวเนี้ยแตกได้นะครับ เดี๋ยวลองเขย่าฟังเสียง อ่าเคาะโทรศัพท์ไปทีนึง ได้ยินเสียงนะครับ เสียงมันเกิดจากการสั่นตรงนี้นะครับ เสียงมัน ผลเสียของมันก็คือเสียงดังเลยครับ แล้วก็ มันจะมีระยะระยะเคลื่อนนะครับ ทำให้ องศาการกดวาล์วของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนไปด้วย นิดนึงก็มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ ทำให้รถเราไม่วิ่งได้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ เนี่ยเมื่อเมื่อแคมยกขึ้นนะครับ แล้วกระเดื่องนี้มันหลวมมันก็ดันขึ้นปุ๊บ มันทำให้องศาการกดเนี่ย น้อยลงนะครับ ส่วนตัวแคมนี่ <coughs> สามารถทำให้เสียงดังได้ครับ ถ้า เป็นในตัวของกระเดื่องที่ว่าไม่ไม่ใช่ลูกปืน roller นะครับ มันจะเป็นกระเดื่องแบบ ขากดธรรมดาครับ มันจะกิน กิน ขอบตัวนี้ไม่เสมอกันได้นะครับ แล้วพอใช้งานนานๆไปเนี่ย มันจะตกร่องนะครับ เสียงมันก็จะดังนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ผ่านไป ส่วนในรถตระกูลเวฟนะครับ เวฟที่เป็นตัวกดแบบนี้ ตัวกดแบบนี้ก็เสียงดังได้นะครับ ถ้ามันหมดหรือมันแตกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดโซ่ นะครับ แบบ ไฮดรอลิก นะครับ ถ้าตัวนี้หมดเมื่อไหร่เสียงดังเมื่อนั้นนะครับ เพราะถ้าตัวซูเปอร์ลีนตัวนี้นะครับ แตกหรือหมด ตัวเหล็กนี้จะไปกดโซ่เต็มๆนะครับ พอกด